ตั้งสตินะคะแล้วจะมีสตังค์ค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินขึ้นบันไดไปนะคะเอาโอเคค่ะ
ใช่
เดินขึ้นบันไดไปเลยนะคะ เดินขึ้นไปแล้วหมุนค่ะหมุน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 ค่ะ โอเค ระวังนกค่ะสไลด์ลงไปเลยค่ะ แล้วไปหมุนอีกนะคะ หมุนเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยค่ะเดี๋ยวนกมาค่ะ หมุนโอเคค่ะ เก็บเหรียญแล้วก็เก็บเพชรนะคะก้อนหินโอเค สไลเดอร์ลงไปเลยค่ะอ้าวตรงนี้ต้องอันนี้นะคะ
เฮ้ย พลาดสองเหรียญ
ต้องทำใจนิดนึงนะคะ รอจังหวะนะคะ แล้วก็ขึ้นบันไดนะคะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
หาเราอย่างเดียวเลย
โอเคอ้าวอ้าวตกลงมาแล้วค่ะ Oh my god
ไปดิ
ไปเลยขึ้น ขึ้นเร็วๆเดี๋ยวนี้เลยอ้าวขึ้นบันไดค่ะ ขึ้นบันไดค่ะ ระวังตกนะคะ ค่อยๆไป ค่อยๆไป ตอนนี้ นกตามมาไม่ทัน
เฮ้ย
เดี๋ยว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 แล้วลงบันไดนี่แหละ เจอนกสองตัวนี่เราจะทำยังไงเนี่ย ระหว่างช่องกลาง ช่องกลางแล้วสไลเดอร์ลงไปเลยเนี่ย ระหว่างกลางนกเนี่ย อ้าวหมุน ได้แล้ว โอเคเลยค่ะ ได้แล้วค่ะ รอ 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 รอนิดนึงนะคะ รอ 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 รอ
ปิดปากใบแน่นๆก่อนสิมามี
รอนะคะ เตรียมใจนะคะ
รอจังหวะรอจังหวะ
รอจังหวะจ้าหมุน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 โดย
โอ้ ไอตัวนั้นมาบังมองไม่เห็นว่ะ
ใครใครมาบัง
โอ้ยเนาะเอาใหม่ เอาใหม่
ใครมาบัง
นกบัง
แต่อีกนิดเดียว
อ่ะช้าๆ ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ หมุนค่ะ หมุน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  โอเค
เฮ้ย
ไปสไลเดอร์ลงไปเลยค่ะ หมุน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 ค่ะ หมุนค่ะ สไลเดอร์ลงไปค่ะ
โอ้คล่องเลยรอบนี้
ระวังนะคะเบิร์ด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  Oh my god พลาดหนึ่งเหรียญค่ะ
พลาดหนึ่งเหรียญ
รีบปีนบันไดนะคะ ตัวนี้อันตรายมากค่ะ รีบปีนเลยค่ะ โอ้ เริ่มชำนาญแล้วค่ะอ้าวลงตุ๊บ ไปเลยค่ะ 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 รอบนี้ชนะแน่นอนค่ะ เพราะว่ารอบนี้ตัวโต เอาช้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 าๆนะปาตั้งสตินะ ปาตั้งสตินะ เอ้ย เอ้ย หมุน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 
ใคร ใครเตะขาเราวะ
โบ <laughs> จีโบนักทำลายสมาธินะคะ หมุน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 เลยหมุนเลยหมุนเลยหมุนเลยโอเคถอยหลังค่ะถอยหลัง โบไม่เอาค่ะ โอ้สไลเดอร์แล้วเยอะเลยค่ะเอาแหกโค้งแหกโค้งไอ้เหรอไอ้โค้งไอ้สวิงอ้าวเก็บไม่ได้ระวังไอ้นี่แหละ โอ้เก็บได้ค่ะเย้ จับมือค่ะจับมือ
โอ้
ด่านที่สอง
เรามาเป็นทีมด่านที่สองค่ะด่านที่สองโอ้
หนูบ้างสิ
เดี๋ยวสิคะ
มาต่อไปใคร
เอาไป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 
อ่ะจิโบจิโบอ่ะอ่ะอ่ะ
เขานั่งตรงนี้เขาจะนั่ง
อ่ะจิโบอ่ะ